สวัสดีครับ
ทุกคนด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ต้อง
มาก
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่านี่คือ AF นะครับ หรือว่า True AF9 นั่นเองนะครับในซีซั่นล่าสุดนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะฮะหลังจากที่เชียร์กันสุดชีวิตสุดฤทธิ์กันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
แฟนคลับนี่
กันกระหน่ำ
โอ้โห มาเบียดกันแน่นเลย
วันนี้ที่ตึกเราแทบจะไม่มีที่จอดรถนะคะ
อย่าว่าแต่ที่ตึกที่สถานีของเราไม่มีใครสนใจพวกเราแล้ว
จะแตก ใช่
นะคะอ่ะมาเดี๋ยวให้สัมภาษณ์น้องๆทุกคนแนะนำตัว
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่
เอาไม่แน่ใจว่ามีไมค์กันไหมถ้าไม่มีอาจจะต้องส่งไมค์กันนิดนึงนะครับ
มีไหม อ่ะ
ถ้าคนไหนไม่มีไมค์อะนะครับก็
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ โอปอ AF9 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนส AF9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ IF9 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Cat AF9 ค่ะ
สวัสดีครับ KAF9 ครับ
สวัสดีค่ะ ใบหม่อน AF9 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมซันนี่ AF9 ครับ
สวัสดีครับ ผมไบรท์ F9 ครับ
สวัสดีครับ ผมโซ่ F9 ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธ F9 ครับผม
สวัสดีครับ บอมเบย์ AF9 ครับ
ค่ะมากัน11
ครับ
คนวันนี้
ใช่ขาดไปหนึ่งนะฮะอ่ะก็เป็นไงบ้างหลังจากที่ไปเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ค่ะขาดไป ค่ะ ค่ะ
ออกมาเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเล่าบรรยากาศของความรู้สึกสักนิดนึง
หลังจาก
ก่อนเข้ากับหลังเข้า
ถามแชมป์ก่อนเลยดีกว่า
ก่อนเข้านี่ใช่ไหมคะ พวกเราก็ตอนที่เข้าไปอยู่เนี่ย พวกเราก็เหมือนเด็กๆก็คือมีการเรียนทุกคลาสเราก็เหนื่อยในแบบหนึ่งก็คือ พวกเราก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่ทุกวันเสาร์เนี่ยเราก็ต้องโชว์ขึ้นทันเดอร์โดมเพื่อที่ให้ทุกๆคนดูแล้วก็โหวตกัน แต่ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รู้จักรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เหมือนจะต้องค้นคว้าหาประสบการณ์ให้ตัวเองมากขึ้น เพื่อที่ทำงานในวงการต่อไปได้ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่คว้าแชมป์มา
คำถามมันถามนางงามเลยนะหลังจากได้รับมงกุฎ
หลังจากที่ได้ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่ายิ่งเราอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เราได้รับมาด้วย ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงแล้วก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่ก่อนเราอาจจะแบบว่าเป็นเด็กเล่นๆพูดอะไรทำอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ครับผม
อ่ะมาเราถาม
ไม่จะแอบถามสักนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะที่จะเห็นแชมป์เป็นผู้หญิงนะ
ใช่
รู้สึกเป็นคนที่สองเองมั้งเนาะต่อจากน้อง
ครับผม อาจจะพูดว่าแบบหลายคนบอกว่ามันเป็นการเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างนี้เลยก็ได้ ต้องถามทางน้องไอซ์เองด้วยว่าเอาจริง ๆ เลยนะ รู้สึกเซอร์ไพรส์ไหม
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นตัวเอง เพราะว่าตอนที่เข้าไปอยู่เนี่ยก็อยากจะเข้ามาแค่เป็น 5 คนสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากแล้ว แต่ว่าพอเป็นตัวเองแล้วเนี่ย แวบแรกก็มีรู้สึกที่กดดันบ้างค่ะว่า เอ๊ะเรากระแสจะออกมาเป็นยังไง ในเมื่อเราเป็นแชมป์ซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆด้วยก็ แต่ว่า
ยอด
ต่อไปก็ต้องพยายามให้มากขึ้นค่ะ เพราะไหนๆเราได้ตำแหน่งนี้มาแล้ว ก็อยากให้คนที่เขาโหวตให้เนี่ยเขาไม่ผิดหวังที่โหวตให้
เราให้น้องๆแต่ละคนลองพูดความรู้สึกหลังจากจบการแข่งขันแล้วนิดนึงนะคะเราไล่ไปทีละคน
ก่อนกับหลังรู้สึกยังไงกันบ้าง
อ่ะมาเริ่มต้นเลยค่ะเชิญ
อ่ะเรียงจากทางนู้นก็ได้ครับ
น้องบอมเบย์
ครับน้องบอมเบย์ถือไมค์อยู่สั้นๆได้นะ
ก็สำหรับชีวิตก่อนและหลังได้ที่ได้เข้าในบ้านนะครับ ก็คือมันต่างกันมากๆเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะโฟกัสในเรื่องของการเรียนอย่างเดียว ก็คือเป็นเด็กนินเป็นนิสิตธรรมดาคนหนึ่งแต่ตอนนี้เราได้มาทำงานตรงนี้ เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบทุกๆวันเนี่ยครับ
ค่ะ
ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันครับ ต้องทำตัวเปลี่ยนต้องคิดเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
นะอ่ะมาต่อไปค่ะ
ก็สำหรับเคก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควร เพราะว่าตอนเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปเราก็ยังใช้ชีวิตปกติ จนบางครั้งทุกวันนี้ถึงแม้กระทั่งเป็นนักล่าฝันแล้วเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว ออกไปเรายังลืมตัวอยู่ว่าเราเป็น คนเรายังนึกว่าเราเป็นคนปกติอยู่ แต่ก็สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือมีคนรู้จักมากขึ้นครับ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทีมงานที่เราใฝ่ฝันเช่นพี่ดี้หรือมิสเตอร์มิวสิกอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่เราใฝ่ฝันจะทำเพลงก็ได้มีโอกาสทำตรงนั้น
ครับผม
ค่ะอ่ะ
ครับ
ต่อไปค่ะเชิญค่ะ
ครับสำหรับเอิร์ธนะครับ ก่อนที่จะเข้าบ้าน AF ก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบเวลาว่างก็ทำนู่นนี่นั่นไม่มีเป้าหมายอะไรมากมายครับแต่พอได้เข้าบ้านปุ๊บมันเหมือนกับได้เปลี่ยนทัศนคติได้เจอกับเพื่อนๆ
ค่ะ
เจอกับอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตมันทำให้แบบเหมือนมีเป้าหมายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเองบ้างให้เหมาะสมกับการที่เรามาอยู่ในวงการอะไรเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนไปมากพอสมควรครับ
ค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
อ่า
ค่ะ ของแคทก็จากที่เคยเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะคะ เป็นนักเรียนก็ได้มาจากเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสาธิตมสวนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เราก็จะมีความคิดเป็นเด็กๆทำอะไรก็เป็นเด็ก ๆ อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราได้เข้าไปเรียนรู้ในบ้านทั้งเรื่องการร้องเพลง การเต้นการ acting หรือว่าจะเป็นทัศนคติหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างเลยที่ได้จากบ้าน AF มันทำให้เราโตขึ้นมากโตขึ้นมากค่ะ การทำงานการรับผิดชอบต่างๆ มันต้องแบบมากขึ้นเยอะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้เนี่ยค่ะ
เพื่อนๆ
12 ได้เพื่อนใหม่ 12 คนที่มันเป็นอะไรที่แบบดีมากเป็นรางวัลชีวิตมาก ๆ เป็นกำไรจริง ๆ ที่ได้เข้ามาในบ้านนะคะคาดว่ามันสำคัญแล้วมันก็มีค่ามากกว่าตำแหน่งที่แคทได้อีกอะค่ะ
ค่ะ
มีความสุขมากจริงๆ
ครับผม
ค่ะท่านต่อไปค่ะ
ครับผมก็
เชิญด้านหลังค่ะ
ก่อนเข้าบ้านก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับ ก็ เรียน เล่นแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนวันๆครับ ไม่มีเป้าหมายชีวิต
เดี๋ยวขอโทษนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนแหวกให้
ค่ะ
ให้ได้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย
เดี๋ยวแฟนคลับก็ไม่รู้จะโหวตยังไง
ต่อค่ะต่อ
ครับ ก็แบบไม่มีใครรู้จักครับแบบ มีแค่กลุ่มเล็กๆเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วพอเข้ามาแล้วแบบได้เรียนเยอะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทัศนคติตัวเอง มีเป้าหมายชีวิต ออกมาก็แบบมีคนรู้จักมากมายเลยครับแบบ ดีใจครับที่แบบมีคนมาติดตามเป็นกำลังใจให้เราอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
ฟังจากสำเนียงนี่จังหวัดอะไรคะลูก
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนี่
สุกี้พี่สุกี้เขาพยายามจะหาแบบว่า
หาเพื่อน
หาแนวร่วม
เผ่าพันธุ์อสูร
ใช่
ว่าพี่สุกี้นี่สุพรรณ
ใช่
เชิญค่ะต่อไปค่ะมา
ครับ